สวัสดีค่ะ น้องนัทนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเล็ก list DeckProFile ของสายอควานะคะ Maelstrom <laughs> นี่ก็จะเป็น ride deck นะคะ และ deck ก็จะมีแค่เกรด0 1 2 3 ตาม ride line เลย แล้วก็เกรด2ตัวเล่นจำเป็นที่ต้องใส่นะคะ ก็คือใส่ตัวนี้3ใบ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ถ้าเห็นเพื่อนตี van จะลุกนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาตัวเกรด2ที่สำคัญอีกใบหนึ่ง ใบนี้ค่ะ เป็นตัวที่เมื่อตี rear guard นะคะ มันจะ soul blast แล้วก็ลุกได้เลย เป็นตัวทำ wave อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวเกรด2ตัวที่3นะคะ เป็นตัวนี้เป็นม้าค่ะ ของ BT01 มันบอกว่าถ้าแซะตัวเองจะบวกเพื่อน 5,000 2ใบ ก็คือเอาไว้บวกพลังให้2ตัวนี้นะคะ จะได้ตี van เข้าให้ฝ่ายตก trig แล้วก็ตัวต่อมา ต่อไปจะเป็นเกรด1เลย เกรด1ใบแรกนะคะ เป็นตัวนี้ใส่4เลย เป็นตัวเกรด1เอาไว้หงาย dam ของอาควานะคะ มันจะถ้ามี unit ตีถึง wave 5มันจะเข้า soul แล้วก็หงาย dam เป็นตัวคืน cost นะคะ ตัวต่อไปเป็นตั๊กแตนค่ะใส่2ใบพอ ตั๊กแตนบอกว่าถ้ามันลงช่อง rear guard มันจะชี้ unit ใบอื่นบวก 5,000 เอาไว้ปัดเศษเพื่อนให้ตี van เข้านะคะ เกรด1ใบถัดมาค่ะ เป็น อะไรเอ่ย นั่นแหละช่างมันเถอะ เกรด1ใบนี้บอกว่าถ้ามันลงช่อง rear guard นะคะ มันจะชี้เพื่อน1ใบ ถ้าตี wave แรกให้คว่ำ1 soul blast 1ตี wave แรกจะลุกเลย เป็นตัวเพิ่ม wave โอเค นอกนั้นก็เป็น PG อะไรก็ได้4ใบเฉยๆนะคะ แล้วก็ trigger จะเป็น cri 7 draw 4 heal 4แล้วก็ over trigger 1นะคะ ประมาณนี้ เกรด3เกรด3มีแค่ใบเดียวค่ะ เอามา persona อะไรเฉยๆใบนี้ แค่นั้นเลย มันบอกว่าถ้ามันตีแล้ว ได้จำนวนตาม wave ที่มันบอกจะได้เทคดังนี้ คว่ำ1ถ้ามันโจมตีเป็น wave ที่3จะได้จั่ว1นะคะ ถ้าเป็น wave 4จะได้ retire อีกฝ่าย2ใบ แล้วถ้าเป็น wave 5มันจะได้ ถ้าโจมตีมันจะบวก10,000แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายจะกาดต้องกัน3ใบขึ้นไปนะคะ แล้วสำหรับวิธีการเล่นเป็น combo นะคะอ่ะสมมติว่าเข้า turn มาจั่ว Persona Ride จั่ว เรามีค่า cost 3แล้วก็มี soul blast เท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วเราลงตั๊กแตนมาชี้ตัวไหนก็ได้บวก5,000ข้างหนึ่งเอาตัวที่ตีก่อน ตัวนี้ลงมาชี้5,000แล้ว ใบนี้ค่ะ ลงมา skill soul blast 1คว่ำ1ชี้1ตัวตีครั้งแรกลุก turn นี้จะทำได้6 wave อ่ะตัวนี้เป็นตีครั้งแรกลุกแล้วกัน แล้วก็ถึงช่วง battle ให้ข้างนี้ตีก่อน จะเป็น20 25ตีครั้งแรกลุก Wave 2ให้ตัวนี้ตีค่ะ ตัวนี้ตีข้าง ตีข้าง soul blast 1ค่ะ มันจะได้ลุก 20,000 wave 2 wave 3ให้ตัวนี้ตี van อีกรอบหนึ่งยังไม่ต้อง boost นะคะ wave 3 25 van อีกฝ่ายตก cri ก็ยังจะเข้าอยู่ แล้วก็ wave นี้ wave 4 van wave 4ตีแล้วก็ boost ไปเลยค่ะ จะเป็น28 28 wave 4เสร็จแล้ว ตัวนี้เห็นเพื่อนตี van คว่ำ1ค่ะ ตัวนี้จะลุก อ่ะ ทีนี้4 wave แล้ว แล้วก็ van ก็จะได้ text ตี wave ที่5 van ตี wave ที่5คว่ำ1ถ้าตี wave 3จั่ว1 wave 4 retire อีกฝ่าย2ใบ แล้วก็ wave 5จะบวก10,000แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายจะป้องกันจะต้องเป็นการ์ดครั้งละ3ใบขึ้นไป สตาร์ท33 41,000แล้วก็ skill ใบนี้ค่ะ ถ้ามี unit ตีถึง wave 5เข้า soul หงาย dam แค่นั้นเลย แล้วก็ได้อะไรก็ว่าไป1 cri cri แบบพลังข้าง cri แบบพลังข้างว่าไปโมเอา อันนี้เรียงไว้นะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้จะตี wave 6มันจะเป็น25 35 45 45บวก8 51,000อะไรก็ว่าไปตี van เนี่ย6 wave นี่คือสูงสุดของอควา5-6 wave ก็จะเท่านี้นะคะ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน Halouis Home ค่ะ